สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินเกมมิ่งพบกับชายสยามในรายการเพลินกับเกม Dynasty Warriors 8 หรือก็คือตำนานสามก๊กนั่นเอง ในวันนี้เราอยู่ในเรื่องของวูกัวหรือว่าง่อก๊กนั่นเองนะครับ ส่วนเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงติดตามชมได้เลย กองทัพของเสาเชาหรือว่าโจโฉถูกขับไล่ให้ออกจากจิงโจวหรือว่าเกงจิ๋วได้สำเร็จด้วยกลอุบายของโจหยีหรือว่าจิวยี่ที่ไม่คิดชีวิตของตัวเองเลย แต่แล้วหลิวเป้ยหรือว่าเล่าปี่ก็ฉวยโอกาสบุกชิงเอาพื้นที่เกงจิ๋วมาเป็นของตัวเอง โดยประกาศว่าเขาไม่มีที่จะอยู่ ขอพื้นที่ไว้ตั้งตัวก่อนแล้วเดี๋ยวจะคืนให้ทีหลัง ง่อก๊กไม่อยากสร้างศัตรูเพิ่ม เลยไม่มีทางเลือกต้องยอมตามน้ำไปก่อน จิวยี่เสนอให้ซุนซ่างเซียงแต่งงานกับเล่าปี่ เพื่อให้จกก๊กกับง่อก๊กมีความเกี่ยวดองสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น ต่อจากนั้นไม่นานจิวยี่เสียชีวิตเนื่องจากทนพิษบาดแผลไม่ไหว ซึ่งได้รับบาดเจ็บมาจากการศึกที่หนานจิ้น แล้วมอบหมายให้หลู่สู้หรือว่าโลซกสืบทอดตำแหน่งผู้บัญชาการสูงสุดต่อไป โลซกสานต่อแผนการของจิวยี่โดยการฝึกซ้อมและเสริมกำลังให้ก๊กของตนอย่างต่อเนื่องเพื่อรอโอกาสในวันข้างหน้า หลายปีผ่านไปเล่าปี่ได้ดินแดนอี้โจวมาครอบครองได้สำเร็จ หลังจากที่ง่อก๊กทราบข่าว ก็เรียกร้องขอคืนพื้นที่จิงโจวหรือว่าเกงจิ๋วเนี่ยแหละ อ้าวมีดินแดนของตัวเองแล้วก็ส่งคืนมาสิ กวนหยี่หรือว่ากวนอู น้องร่วมสาบานของเล่าปี่ ซึ่งได้รับหน้าที่ให้ป้องกันเกงจิ๋วอยู่ ก็ปฏิเสธเสียงแข็ง ไม่คืน ง่อก๊กได้ยินดังนั้นก็ยกทัพไปเกงจิ๋วทันที ถ้าไม่คืนก็ต้องมีการเจรจาคุยกันซะหน่อยแล้วนะครับ และนี่ก็คือการศึกที่จิงโจวที่ง่อก๊กยกทัพมาเพื่อต่อรอง ขอคืนพื้นที่เกงจิ๋วหรือว่าจิงโจว ตรงนี้จะเป็นกวนอูรับหน้าที่ป้องกันเมืองอยู่ โอเคครับ เราได้ตัวละครมาทั้งหมด 3 ตัวก็คือ 1 หลูสู้หรือว่าโลซก 2 หลุยเหมิงหรือว่าลิบองนะครับ 3 ฮั่นตังหรือว่าฮันตงนั่นเอง ในภารกิจนี้ผมจะเล่นเป็นหลูสู้หรือว่าโลซกนั่นเองนะครับ ผู้เพิ่งสืบทอดตำแหน่งผู้บัญชาการสูงสุดมาจากจิวยี่ หรือโจหยีนั่นเองนะครับ ส่วนตอนนี้เลเวล19 ยังไม่ 20 เราใช้อาวุธ 3 ดาวไม่ได้ ไม่เป็นไร เราใช้อาวุธ 2 ดาวตามที่เขามีนั่นแหละนะครับ เราใช้อาวุธเป็น rake หรือก็คือเหมือนเป็นคราดอะนะ ที่ไว้ทำนานั่นแหละนะครับ ประมาณนั้นอะเหมือนเป็นชาวนาอะไรอย่างนี้เปล่า โรก็คือโจมตีแล้วฟื้นคืนมูโซมาส่วนหนึ่ง หมายถึงว่าฆ่าศัตรูได้นะครับ จะฟื้นคืนมูโซมาส่วนหนึ่ง Flurry ยิ่งโจมตีบ่อยแค่ไหน พลังโจมตีความเสียหายยิ่งแรงขึ้นมากเท่านั้น Velocity ยิ่งโจมตียิ่งเร็วนะครับ เอ้ยไม่ใช่ เพิ่มความเร็วในการโจมตีไปเลยนะครับ อันนี้เป็น Earth เป็นตี้ก็ต้องเป็นเหริน ต่อไปเป็นเหรินนะครับ เหริน เอาอาวุธอะไรให้โลซกดีล่ะ อาวุธอีกอันหนึ่งอะกระบองเหรอ ไม่เอาอะ เอาเป็นอาวุธที่มันเหมือนอาวุธหน่อยดิ เนาะ เพราะว่าอันนั้นมันเป็น <laughs> มันเหมือนเป็นคราดนะครับ เอาเป็นอะไรดีล่ะ อาวุธที่ใช้ได้ดีก็จะมีพวก Twin Axe ขวานคู่ จัดไปเลย ขวานคู่นะครับ ตี้ก็ต้องเป็นเหรินใช่ไหมโอเค โรก็นั่นแหละ โจมตีสังหารศัตรูได้ฟื้นคืนมูโซมาส่วนหนึ่ง skill Quick Learner ไม่ต้องเอา Havoc ไปเลย โจมตีกระจายกว้างๆนะครับ โอเค เราพร้อมแล้วเข้าไปลุยเลย
May my efforts help restore peace to the land.
ขอให้ความพยายามของข้านำความสงบสุขมาให้แผ่นดิน โอ้เยี่ยมเลยนะครับ และนี่ก็จะมีทหารของเราที่จะยกทัพมาเจรจาต่อรองกับกวนอูซะหน่อยว่าแบบเฮ้ยตกลงมันเป็นยังไงอ่ะทำไมไม่คืนอ่ะไหนบอกว่าพี่ของท่านได้พื้นที่ไปแล้วก็จะคืนให้ไงนะครับ ตอนนี้ก็เอาเราจะทำยังไงกันดีอ่ะ เราไม่อยากให้ความขัดแย้งมันเกิดขึ้นกับเล่าปี่เลยแต่ว่าเล่าปี่ไม่คืนอ่ะ แย่อยู่นะ ก็ต้องมาคุยกันถึงที่นี่เลยแหละ โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปเลยดีกว่า เนอะ
Commence the advance from three directions. Jing will soon be ours.
โอเคเดี๋ยวสักครู่นะครับโลซกสั่งการให้ unit ทหารทั้งหมดของเราเคลื่อนที่ไป3ทางด้วยกัน ก็คือตามภาพเลยนะครับเราอยู่แค่ขวาล่างใช่ไหมก็จะโผล่ไป3ทางเลย แยกกันไป3ทางแล้วก็เดี๋ยวไปตีพร้อมกันเนาะเดี๋ยวดูท่าแป๊บหนึ่งโจมตีเบา2หนัก2ก็จะเป็น combo attack โดยใช้ภูมิประเทศให้เป็นประโยชน์โอ้มีงี้ด้วยแล้วก็เบา5หนัก2ชาร์จไว้แล้วก็โจมตีศัตรูไปด้วยความกล้าบ้าบิ่นของเราโอ้โหเดี๋ยวลองดูแล้วกันส่วนมูโซมี2ท่านะครับเอาได้เลยนะครับ โลซก
I will take the eastern base. It will be a race against time,
เราจะไปทาง ตะวันออกนะครับตอนนี้ เป็นการแข่งกับเวลาแล้วเป็น
against my own body.
race against time เราต้องรีบบุกโจมตีจิงโจหรือว่าเกงจิ๋วให้ได้โดยเร็ว
Let's do this.
ก่อนที่ทุกอย่างมัน จะแย่ไปกว่านี้นะครับ
Let's give our all for Lord Sun Quan.
โอเคเราทำเพื่อนายท่านซุนกวนเราเจอกับท่านเทียเภาด้วยท่านเทียเภาก็จะเป็นขุนพลอาวุโสคนหนึ่งที่อยู่ในง่อก๊กนะครับ มา ไหน2อันใช่ไหม
I was once a former classmate of Master Sun Quan's.
อุ้ยเดี๋ยว ก่อนนะเดี๋ยวก่อน นะ
It is only natural that I wish to help him.
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ1 2เดี๋ยวนะลองดูดิใช้ พื้นดินให้เป็นประโยชน์อ๋อ
Perfect timing. I was looking for an opportunity to test my new tactics.
มีการเอา แบบกวาดดินขึ้นมาเนาะแล้วอันเอ้ยมันต้อง5ดิ1 2 3 4 5อีกอันหนึ่งเนาะ เอ้ยมันโดนโจมตี1 2 3 4โอ้ย5ลองดูสิเอาลองดูโอ้โห คือจับศัตรูแล้วก็กวาดกวาดกวาดไปอ่ะ สบายเลยอ่ะ มาลองดูบนอากาศซิเป็นยังไงนะครับตุ้ม โอ้ย
I shall return after reviewing my strategy.
ไม่เบาไม่เบาเพราะ ว่าตีแรงมากนะครับ <laughs> ไม่เบา
Proper strategy is the Way to victory.
การวางกลยุทธ์ที่เหมาะสมจะทำให้ได้ชัยชนะอย่างรวดเร็ว
I will not let you through here.
โอ้ย กวนผิง
No matter what it takes, you will be stopped.
กวนผิงหรือกวนเป๋งเหรอจะไม่ยอมมาให้ผ่านจากตรงนี้ไปได้ใช่ป่ะ เดี๋ยวก็รู้เลยให้เป็นหน้าที่ข้าเถอะ นะครับกวาดขึ้นไปเลย ทีเดียวรู้เรื่องนะครับ เพราะว่าเรามี Attack คูณ2อยู่ด้วย และแถวๆนี้ก็ drop มาอีกนะครับคูณ2มาอีกแล้วเยี่ยมเลยเดี๋ยวก็รู้
Let's go and capture the next base.
อุ้ย อาวุธเสียเปรียบ
We must do what we can to attract the enemy's attention.
นี่มาเป็นขวาน คู่หน่อยโอ้ยนี่แน
Leave it to me.
่ ถึงจะหันผิดด้านก็ไม่เป็นไรนะครับ
You performed great as always.
มีครั้งหนึ่ง
There was no need for my strategy.
เดี๋ยวก็รู้ ไม่โดนเลย <laughs> ไม่โดนเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร1 2อ๋อ Storm Rush นะครับ ติด Storm Rush ซะด้วย ดีเลยดีเลย
Was quite a spectacle. Truly amazing.
โอเค บุกเข้ามาถึงเส้นทางนี้แล้วอย่างไรต่อล่ะ ทางอื่นเขายังไม่ถึงไหนเลยเนาะเราเร็วมากนะครับก็อย่างที่บอกมันแข่งกับเวลาเราก็ต้องเร็วอ่ะ ลองสิ ไป ไม่ต้องขึ้นม้าละวิ่งเอาเลย เราวิ่งเร็วกว่าม้านะครับม้าตอนนี้เป็นม้าระดับต่ำอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เห็นซาลาเปามันโถ เก็บฟื้นเลือดซะหน่อย ซาลาเปามีไส้ใช่ไหมมันโถจะไม่มีไส้นะครับเป็นแป้งเฉยๆแต่ก็อิ่มท้องเช่นกัน ประตูนี้เปิดยังไม่เปิดเหรอ
All right,
อ๋อกองทัพ ตะวันตกก็ถึงแล้วนะครับ
it's time to strike. Let's cause chaos in the enemy ranks.
โอเค มาสร้างความวุ่นวายให้กับเจ้าก๊กกันดีกว่า
The enemy! They're coming from behind us!
อ๋อศัตรูเข้ามาทางข้างหลังเรา
Just remain calm.
เราต้องใจเย็นเราต้องใจเย็นศัตรูเริ่มแตกตื่นแล้วนะครับ เริ่มวางตัวแบบไม่เป็นระเบียบกันละ
Master Lu Su's plan was a resounding success.
โอ้แผนการของท่านโลซกสำเร็จแล้ว
Confused. It's time for us to strike.
ศัตรู งงงวยยิ่งนักนะครับ ได้เวลาจัดการ โจมตีอ้าว
I'm going to enjoy unleashing my strategies against you.
หวดเจ้งนะครับ จะมาจอยการต่อสู้นี้แล้วก็มาบล็อกเราไว้ใช่ไหม
Pass through here.
อ๋อเป็นกุนซือที่ปรึกษาของเล่าปีคนนึงนะครับแต่ว่าโอ้โหมาข้างหลังนี้เลยเหรอมาเลยเดี๋ยวก็รู้เลย เดี๋ยวต้องรู้ตรงนี้เลยแหละตรงนี้เลยนะครับ เอ้ยเรามีมูโซ attack ขั้นสุดยอดแล้วเป็น Rage มูโซนะครับไม่ใช่สิเป็น Rage นะครับ มาเลยกวาดไปให้หมดเลยโอ้โหหมุนหมุนหมุนเลยนะครับ เหมือนเป็นพวก <laughs> เป็นพายุทอร์นาโดขึ้นมาเลยนะ มาปั่นเข้าไปนะครับ นี่แน่ต้องอย่างนี้สิ level up เลยนะครับสุดยอดจริงๆอ่ะ level up เลยเก็บของให้หมดเก็บของให้หมดไป attack คูณ 2 อีก
The enemy is pushing back our front line. We must go and help them.
โอ้ กวนอูจะส่ง unit ออกมาช่วยนะครับ หมายถึงว่าออกมาช่วย unit เขานะ <laughs> ไม่ใช่ช่วยเรา ตรงนี้เป็นเอานี่เครื่องยิงของศัตรูเหรอ อ๋อมันหยุดแล้วใช่ไหมเพราะว่า unit ที่รับหน้าที่ตรงนี้มันตายไปแล้ว
You performed great as always.
จัดการไปแล้ว เรียบร้อย
There was no need for my strategy.
มาหวดเจ้งมาเลยท่านหวดเจ้ง
Now's my chance.
ถ้าท่านไม่ ถอยข้าก็ต้องสู้
Everything is in order.
กับท่านตรงนี้เลยนะครับ
I should be able to hold this position.
เรียบร้อยนะ เรียบร้อยเรียบร้อย unit commander อีกตัวหนึ่งนี่แน่นี่แน่1 2ใช้ประโยชน์จากพื้นที่
Right there. I will
กวนหยินผิง ลูกสาวกวนอูบอกว่าหยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะข้าไม่มีทางให้ท่านไปถึงพ่อข้าได้หรอกอะไรอย่างงี้
any closer to my father.
จริงๆแล้วกวนหยินผิงนี่ก็เป็นลูกสาวกวนอูไม่ได้มารบอย่างนี้หรอกนะอยู่ที่บ้านนั่นแหละนะครับ
An ambush.
แต่ใน เกมก็เอามาให้สนุกสนานมากขึ้นเพราะว่าแบบ
It was to be expected. There is no need for us to panic.
ตัวละครใหม่อะไรอย่างนี้นะครับที่สำคัญน่ารักด้วย
You are needed to protect Jing. Leave this to me.
กวนผิง
Please, Father, allow me to fight alongside you.
กวนผิงนะ ครับมาตรงนี้ด้วยแล้วก็กวนซิง
I am here for you, Father. I will defend Jing until the dying breath of Liu Bei.
กวนสัวมาหมด เลย กวนซิงกวนสัว มาครบนะครับมา ครบ
Was quite a spectacle.
เดี๋ยวก็ รู้นะ มา Storm Rush เลย จัดไปจัดไป กวนหยินผิงใช่ไหมตรง
Are you prepared to face the daughter of the god of war?
นี้กวนหยินผิงใช่ ไหม มาสู้กับลูกสาวของเทพเจ้าแห่งสงครามเหรอ Daughter of God of War นะ ครับ
I lack the necessary strength. I'll be back after I've put on some more muscle.
จัดการได้ไม่ยากเลยไม่ยากเลยนี่มาเลยนี่กวนผิงอยู่นี่กวนซิงอยู่นี่กวนสัวอยู่นี่แล้วก็
My brother entrusted me to look after Jing.
กวนอูอยู่นี่ เดี๋ยวรู้เลย
I have no intention of handing it over to the likes of you.
ท่านพี่ ฝากฝังให้ข้าป้องกัน จิงโจวหรือเกงจิ๋วข้าไม่มีทางยกให้ท่านหรอก
Do it.
กวนอูว่างั้นเหรอ
I have much to learn.
แต่ท่านเล่าปีบอกว่าจะคืนให้เมื่อได้แผ่นดินแล้วนี่
Leave it to me.
เราก็ต้องขอเคลียร์หน่อย
I cannot afford to die in battle.
เคลียร์ เลยนะครับ เดี๋ยวดูซิมีอะไรให้
I shall withdraw for now.
เก็บไหมมีสุราให้เราเก็บไหม
Proper strategy is the quickest way to victory.
ไม่มีแต่มีป้องกันคูณ2มีพลังชีวิตให้เก็บนะครับโอเคอยู่ไหนเอากวนผิงอยู่นี่เอากวนผิงก่อนนี่แน่นี่แน่เดี๋ยว
I will grow stronger yet.
แล้วก็เหลือ
Then, let us see what happens.
สุดท้ายก็จะเป็นกวนอูมากวนอูมาอาวุธนี้เลยนะครับ นี่แน่ทุบสักทีหนึ่งอย่าเปลี่ยนอาวุธสู้ข้าเด็ดขาด นี่แน่
You have fought with courage
ท่านสู้ด้วยความกล้าหาญและสติปัญญาอันหลักแหลม
and wisdom. But
แต่
Jing Province has been entrusted to my care.
ข้าได้รับภารกิจให้ปกป้องเกงจิ๋ว
I cannot back down.
ข้าไม่มีทางถอยหรอกนะ
Regardless of the intent of Master Liu Bei?
แม้ว่ามันจะเป็นการผิดสัญญาระหว่างเล่าปีที่ทำไว้กับเราหรือ
I have discretion in such matters.
เรื่องนี้ข้าใช้ดุลพินิจตัดสินใจเองได้นะ
Very well.
แต่ก็นะ
Further fighting between us will benefit only Cao Cao.
ยิ่งสู้กันต่อไปโจโฉยิ่งได้เปรียบอ่ะ
I must have you vow two things, however.
งั้นข้า ต้องขอให้ท่านสัญญาสองสิ่งต่อหน้าข้านะ
First,
หนึ่ง
that you will respect the alliance between Wu and Shu.
ท่าน ต้องให้ความเคารพกับความสัมพันธ์ ของจกก๊กและง่อก๊ก
Second,
สอง
that you will use the land of Jing province to oppose Cao Cao.
ท่านต้อง ใช้ดินแดนเกงจิ๋วแห่งนี้ในการ ต่อต้านโจโฉไม่ใช่สู้กับเรา
Very well.
ก็ได้
I swear on my honor.
ข้าให้ สัตย์ปฏิญาณด้วยเกียรติของข้า
Good.
ดี
Then let us both withdraw our troops from this battle.
งั้นเราก็ถอย ทัพกันเถอะนะอย่ามาสู้กันให้เจ็บตัวไปมากกว่านี้เลย
Master Lu Su,
ท่านโลซก
you surely could have killed Guan.
ท่านสามารถฆ่ากวนอูได้ทำไมท่านไม่จัดการล่ะ
Why didn't you finish him?
โอ้เอาชนะปีศาจตอนนั้นน่ะเหรอ
Face down that monster? Do you wish me dead, Lu Meng?
เจ้าอยากให้ข้าตายหรือไง
Of course not.
ไม่ใช่นะไม่ใช่ครับ
Come,
เอานะ
we have preparations to make.
เราจะต้อง เตรียมการอะไรหลายอย่างนะ
It can't be long before Cao Cao starts moving again.
ก่อน ที่โจโฉจะเคลื่อนไหวอีกรอบนึงโอเคครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์และได้รับความเพลิดเพลินกันนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ